ร้านเตี๋ยวคุณจุ๋มอยู่บนเส้นทางไปน้ำตกโกรกอีดก ผมชอบไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่าที่ร้านนี้ให้เนื้อชิ้นใหญ่ ทานอิ่มจุใจครับ แต่ก็มีอาหารตามสั่งไว้บริการ มีเนื้อหลากหลายชนิดรวมทั้ง กุ้งปลาหมึกและอื่นๆครับ เพื่อนๆที่จองคิวขึ้นไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกตั้งแต่ตอนเช้าก็คงร้านยังไม่เปิดครับ แต่ขากลับกลับมาลองแวะทานดูนะครับ ได้เนื้อเข้าไปก็ทำให้สดชื่นดีเหมือนกัน เรียกพลังคืน หลังจากการได้ออกกำลังเดินขึ้นเขานะครับ ร้านนี้ผมแนะนำนะครับ อาหารอร่อย ผมก็เป็นลูกค้าประจำอยู่ด้วยครับ